สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวตำนานกองกลางที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตำนานกองกลางคนนั้นคือพอล อินซ์ พอล อินซ์มีชื่อเต็มของเขาคือพอล เอมเมอร์สัน คาลายอินโดยพอล อินเกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปีคริสตศักราช 1967 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 57 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับพอล อินมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 178 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอังกฤษ จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของพอล อินกันดีกว่านะครับพอล อินเขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลางและกองกลางตัวรับเป็นหลัก โดยเขาเป็นนักเตะที่มีความดุดัน มีความแข็งแกร่งทางร่างกาย และมีความสามารถในการเข้าปะทะหรือดวลแบบ1ต่อ1มีความสามารถในการอ่านเกม คาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม และสกัดบอลจากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี และเขายังเป็นนักเตะที่มีพละพลังงานในการวิ่งไล่บอลตลอดเวลาในการแข่งขัน ซึ่งนอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่มีการควบคุมพื้นที่ในการยืนตำแหน่งและปิดพื้นที่การเล่นเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามอย่างชาญฉลาด รวมถึงการเคลื่อนไหวในตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอลได้เป็นอย่างดี ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวและรวดเร็ว และมีการประกบตัวคู่แข่งที่ยอดเยี่ยม โดยพออินนะครับเขายังเป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวกลางและกองกลางตัวรับที่ค่อนข้างเล็กถ้าเทียบกับผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันคนอื่นในยุคนั้น แต่เขานั้นค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศ ซึ่งด้วยความสามารถนี้นะครับพออินจะเป็นนักเตะที่มักทำประตูจากลูกกลางอากาศได้บ่อยครั้งในช่วงอาชีพของเขา และเขายังเป็นนักเตะที่มีความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่น ซึ่งด้วยความสามารถนี้นะครับพออินจะเป็นนักเตะที่ฟอร์มสม่ำเสมอในช่วงเป็นนักเตะอาชีพของเขา แต่ถึงแม้พออินจะเป็นนักเตะที่สุดยอดเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นมีข้อเสียอยู่ นั่นคือพออินเป็นนักเตะที่มีทัศนคตินิสัยในสนามที่ไม่ดีเป็นอย่างมาก และมีความก้าวร้าวและพฤติกรรมน้ำใจนักกีฬาที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรง ซึ่งด้วยสาเหตุนี้นะครับพออินมักจะเกิดความขัดแย้งและการเผชิญหน้ากับผู้จัดการทีมฝ่ายตรงข้ามและเจ้าหน้าที่ในสนามอยู่หลายครั้งในช่วงอาชีพของเขา และเพื่อนร่วมทีมในบางครั้งด้วยนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของพอล อินซ์ต่อนะครับ พอล อินซ์เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1986 ในช่วงอายุวัย 19 ปี โดยเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชน ที่ได้ถูกดันขึ้นเป็นผู้เล่นชุดแรกชุดหลักของสโมสร โดยในช่วงแรกของพอล อินซ์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ พอล อินซ์เขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 3 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 95 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ ถึงแม้เขาจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นขนาดไหน แต่เขาไม่สามารถพาสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดรอดจากการตกชั้นฟุตบอลลีกดิวิชั่น 1 ได้ โดยฟุตบอลลีกดิวิชั่น 1 นะครับ เป็นอดีตลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษณช่วงนั้น และซึ่งสาเหตุนี้นะครับ เขาก็ได้ย้ายสโมสรใหม่ในท้ายที่สุด โดยในช่วงปีคริสตศักราช 1989 พอล อินซ์เขาได้ย้ายจากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดเข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของพอล อินซ์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันที โดยหลังจากนั้นพอล อินซ์เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายหลากหลายรายการในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่พอล อินซ์ลงรับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษ และ FA คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษได้ 2 ฤดูกาล และพอล อินซ์เขายังพาสโมสรคว้ายูฟ่าคัพวินเนอร์คัพและยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปอีกหนึ่งรายการ และนอกจากนี้เขายังพาสโมสรคว้า FA Community Shield และ EFL คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษอีกอย่างละ 1 รายการ แต่ถึงแม้พอล อินซ์จะเป็นนักเตะที่มีช่วงเวลาดีๆ และประสบความสำเร็จกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือในช่วงที่เขาลงรับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พอล อินซ์เขาได้มีปัญหาที่รุนแรงกับเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการทีมของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเป็นเหตุทำให้พออินนะครับได้มองหาโอกาสในการย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุด ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 6 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 281 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ พออินเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีค.ศ. 1995 พออินเขาได้ย้ายจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่สโมสรอินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของพออินกับอินเตอร์มิลานนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 2 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 73 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งดูเหมือนเขาจะมีช่วงเวลาที่ดีและประสบความสำเร็จเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นไม่สามารถปรับตัวการใช้ชีวิตเข้ากับสโมสรและประเทศได้ จนเป็นเหตุทำให้นะครับ เขาได้คิดมองหาโอกาสในการย้ายสโมสรใหม่ในท้ายที่สุด โดยในช่วงปีค.ศ. 1997 พออินเขาได้ย้ายจากสโมสรอินเตอร์มิลานเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของพออินกับลิเวอร์พูลนะครับ พออินเขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 2 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 81 นัดรวมทุกรายการ แต่ถึงแม้พออินจะเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีกับสโมสรลิเวอร์พูลเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ พออินเขาได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการทีมของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงนั้น จนเป็นเหตุทำให้เขาได้คิดย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีค.ศ. 1999 พออินเขาได้ย้ายจากสโมสรลิเวอร์พูลเข้าสู่สโมสรมิดเดิลโบรสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงที่พออินลงรับใช้ให้มิดเดิลโบรนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 3 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 106 นัดรวมทุกรายการ โดยหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีค.ศ. 2003 พออินเขาได้ย้ายจากสโมสรมิดเดิลโบ เข้าสู่สโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของพอล อินซ์กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันที โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 4 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 131 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งในช่วงเกือบท้ายฤดูกาลของเขากับสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ พอล อินซ์เขาได้มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรง จนเป็นเหตุทำให้เขาได้โดนลดบทบาทจากตำแหน่งผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรในท้ายที่สุด และหลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง ซึ่งในช่วงปีค.ศ. 2006 พอล อินซ์เขาได้ย้ายจากสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เข้าสู่สโมสรสวินดอนทาวน์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้แค่ 3 นัดในฤดูกาลนั้น และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงปีค.ศ. 2007 พอล อินซ์เขาได้ย้ายจากสโมสรสวินดอนทาวน์เข้าสู่สโมสรแมคเคิลฟิลด์ทาวน์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้แค่นัดเดียวในฤดูกาลนั้น ซึ่งหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 22 ฤดูกาล และลงเล่นในทุกสโมสรถึง 771 นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของพอล อินซ์ต่อนะครับ พอล อินซ์ในนามทีมชาติเขาลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษ โดยพอล อินซ์เปิดตัวในทีมชาติอังกฤษในปีค.ศ. 1992 ในช่วงอายุวัย 25 ปี ซึ่งพอล อินซ์ในนามทีมชาตินะครับ พอล อินซ์ในช่วงแรกเขาไม่ได้มีบทบาทเด่นกับทีมชาตินัก เนื่องจากเขาไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ จนในช่วงอายุวัย 25 ปี พอล อินซ์เขาก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษ และหลังจากนั้นเขาก็เป็นเหมือนผู้นำแดนกลางของทีมชาติอังกฤษในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่พอล อินซ์ลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษนะครับ เขาพาทีมชาติอังกฤษคว้าตูนอยเดอฟรองซ์แชมป์การแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติที่จัดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสได้1รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ 53 นัด รวมทุกรายการของทีมชาติ และได้ลงรับใช้ทีมชาติได้ถึง 9 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ.
2000 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Paul Ince ตำนานกองกลางที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งสำหรับคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ